สวัสดีค่ะนักเรียนเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องแม่เหล็กและแรงไฟฟ้านะคะ
แม่เหล็กนะคะ คือวัตถุหนึ่งเนี่ยที่สามารถมาอะไรคะ ดึงดูดวัตถุที่มีสารแม่เหล็กอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆ หรือสิ่งอะไรนะที่มีสารแม่เหล็กอยู่ในนั้น แม่เหล็กเนี่ยก็จะสามารถยังไงคะ ดึงดูดได้นั่นเอง มาดูชนิดของแม่เหล็กกันดีกว่าค่ะ แม่เหล็กนะคะมีสองชนิดนั่นแก่ หนึ่ง แม่เหล็กที่เป็นไงคะ แม่เหล็กธรรมชาติ และสอง แม่เหล็กที่มนุษย์ทำขึ้นมา หรือแม่เหล็กที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเอง แสดงว่าแม่เหล็กในธรรมชาติเนี่ยไม่เพียงพอนั่นเอง มนุษย์จึงได้คิดค้นหรือมีการทดลองทำอะไรคะ แม่เหล็กขึ้นมานั่นเอง แสดงว่าแม่เหล็กเนี่ยมันต้องมีประโยชน์มากมายแน่เลย อย่างแรกนะคะ แม่เหล็กธรรมชาติ คือแร่แมกนีไทต์หรือแม่เหล็กที่มีลักษณะเป็นไงคะ แข็งดูสิหูลักษณะแข็งน่าดูเลย แล้วก็มีเป็นไงคะ สีอะไรคะ สีดำนั่นเอง แม่เหล็กต่อมาคือแม่เหล็กที่มนุษย์ทำขึ้นหรือสร้างขึ้นมานั่นเอง ทำมาจากวัตถุที่มีอะไรคะ สารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบนั่นเอง จะมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันไปดังภาพนี้เลย แต่เอ๊ะ ทำไมมีเขียน เอส เอ็น เกือบทุกอันเลยนะของแม่เหล็ก สนเริ่มสนใจกันแล้วล่ะสิ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะว่ามันคืออะไร เรามาทำความรู้จักกับแรงแม่เหล็กกันดีกว่าว่า เจ้าแรงตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในการทดลองที่ หนึ่ง แม่เหล็กมหัศจรรย์ อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง ตะปู สอง ลูกกุญแจ สาม ยางลบ สี่ กระดาษ ห้า ก้อนหิน หก ลวด เจ็ด กระถาง แปด กระดุม เก้า ผ้า สิบ เข็มหมุด สิบเอ็ด คลิป คลิปนี้เป็นคลิปไอ้นี่นะคะ ที่หนีบกระดาษนั่นเองค่ะ แล้วก็ สิบสอง กรรไกร และอย่าลืมนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย คืออะไรคะ แม่เหล็กนั่นเอง วิธีการทดลองนะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนนำแม่เหล็กไปใกล้กับวัตถุต่างๆที่เราได้เตรียมไว้ สอง ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงและทำการบันทึกผลโดยใช้เครื่องหมายอะไรคะ ถูกนั่นเอง ให้เราเขียนลงไปในตาราง แต่ก่อนอื่นเราลองมาคาดเดากันดีกว่าว่า วัตถุชนิดใดบ้างที่แม่เหล็กเนี่ยสามารถดูดได้โดยให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่นักเรียนคิดว่าวัตถุชนิดนั้นแม่เหล็กจะสามารถดูดได้ อันแรก ใช่ไหมคะ อะไรคะ ตะปู นักเรียนคิดว่าใช่ไหม เอแหมอันนี้คุณครูคิดว่าใช่ และนักเรียนล่ะคะ คิดว่าตะปูเนี่ยแม่เหล็กสามารถดูดได้ไหม อันต่อมาที่แม่เหล็กสามารถดูดได้คืออะไรคะ นั่นก็คือลูกกุญแจนั่นเอง นักเรียนคิดเหมือนครูไหมคะว่าลูกกุญแจเนี่ยแม่เหล็กก็สามารถดูดได้ และยางลบใช่ไหมคะ ครูคิดว่าไม่ได้ แล้วนักเรียนคิดว่ายางลบได้ไหมคะ ต่อมาค่ะ กระดาษ นักเรียนคิดว่ากระดาษเนี่ยแม่เหล็กสามารถดูดได้ไหมคะ สำหรับครูครูคิดว่าไม่ได้ ต่อมาค่ะ ก้อนหิน ก้อนหินเอาก้อนเล็กๆพอนะคะ ขนาดนี้ก็พอ ไม่เอาก้อนนิดนึงหรือไม่เอาก้อนใหญ่ไม่เอา เอาขนาดพอประมาณ แต่ครูคิดว่าก้อนหินเนี่ยแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ ต่อมาลวดค่ะ ลวดก็เอามาซับเป็นเส้นนะคะ เล็กๆก็พอ ครูคิดว่าลวดเนี่ยแม่เหล็กสามารถดูดได้ ต่อมาค่ะ กระถางต้นไม้ เอากระถางที่มีขนาดแค่นี้ก็พอเนาะ หรือขนาดนี้ก็ได้ ไม่เอาขนาดใหญ่หรือขนาดแบบพี่เบิ้มอะไม่เอาเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถแบกมาหรือมันอาจจะใหญ่เกินไปในการทดลองของเราก็ได้ ครูก็คิดว่ากระถางเนี่ยแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ ต่อมาค่ะ กระดุม เอ ไปขอกระดุมคุณพ่อคุณแม่มาสักเม็ดสองเม็ดก็ได้เนาะ ลองมาทดลองดูว่าสามารถดูดได้หรือไม่ได้ แต่ครูคิดว่าแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ แล้วนักเรียนคิดว่าแม่เหล็กเนี่ยสามารถดูดกระดุมได้หรือเปล่าคะ ต่อมาค่ะ ผ้าอาจจะเป็นเสื้อของเราก็ได้ กางเกงของเราก็ได้ หรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้ เราลองนำมาทดลองดู นักเรียนคิดว่าผ้าเนี่ยแม่เหล็กสามารถดูดได้ไหมคะ แต่สำหรับครูครูคิดว่าดูดไม่ได้ ต่อมาค่ะ เข็มหมุด ต้องระวังเนาะ เพราะเข็มหมุดเป็นไงคะ มันแหลม เดี๋ยวอาจจะจิ้มเราแล้วเราเจ็บได้ ครูคิดว่าเข็มหมุดเนี่ย แม่เหล็กสามารถดูดได้ค่ะ คลิปหนีบกระดาษหรือคลิปติดกระดาษนักเรียนคิดว่าดูดได้ไหมคะ สำหรับครูครูคิดว่ามันดูดได้ค่ะ ต่อมากรรไกรนะคะ นักเรียนคิดว่า เจ้าแม่เหล็กเนี่ยสามารถดูดกรรไกรได้ไหมคะ ครูคิดว่าสามารถดูดได้ และนักเรียนคิดว่าสามารถดูดได้หรือไม่คะ นี่มาถึงตารางบันทึกผล เราให้ดูตารางก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปทดลอง แล้วเราก็มาบันทึกกัน ตารางนะคะ วัตถุก็จะมีอะไรบ้างคะ ตะปู ลูกกุญแจ ยางลบ กระดาษ ก้อนหิน ลวด แล้วก็ตามกันไปนะคะ และผลการทดลองก็จะมีอะไรบ้างคะ แม่เหล็กดูดได้กับแม่เหล็กดูดไม่ได้ค่ะ จากการที่เราทดลองไปแล้วเนาะ เราก็ได้เห็นว่าวัตถุชนิดใดที่แม่เหล็กดูดได้ วัตถุชนิดใดบ้างที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ เรามาบันทึกผลกันดีกว่า อันที่หนึ่ง ตะปู แม่เหล็กเป็นไงคะ ดูดได้นั่นเอง ต่อมา ลูกกุญแจ แม่เหล็กก็เป็นไงคะ ดูดได้นั่นเองต่อมาค่ะ อันที่สาม หรือวัตถุที่สามของเราก็คือ ยางลบนั่นเอง แม่เหล็กเป็นไงคะ ไม่สามารถดูดได้หรือแม่เหล็กไม่ดูดนั่นเอง ต่อมาค่ะ สี่ กระดาษ เช่นกันเนาะ แม่เหล็ก ดูดไม่ได้ ต่อมาค่ะ ก้อนหินเป็นยังไงคะ แม่เหล็กก็ดูดไม่ได้เนาะ ต่อมาค่ะ ลวดจากการที่เรานำแม่เหล็กไปดูดแล้วผลที่ได้ก็คือ แม่เหล็กสามารถดูดลวดได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ กระถางเป็นยังไงคะ แม่เหล็กดูดไม่ได้เนาะ ต่อมากระดุมจากที่เราสังเกตผลเอาแม่เหล็กไปดูดแล้วเป็นยังไงคะ ก็ดูดไม่ได้นั่นเอง ต่อมาค่ะผ้า เช่นกันเราเอาแม่เหล็กไปดูดแล้ว ผลที่ได้ก็คือแม่เหล็กไม่สามารถดูดผ้าได้ แล้วเข็มหมุดล่ะ เราเอาแม่เหล็กเข้าไปดูด ฟึบ เป็นไงคะ ติดเลยเนาะ ฉะนั้นแสดงว่าแม่เหล็กสามารถดูดเข็มหมุดได้นั่นเอง ต่อมาคลิป เราก็เอาแม่เหล็กไปดูดปุ๊บ ผลที่ได้เป็นไงคะ แม่เหล็กสามารถดูดคลิปได้นั่นเอง อันสุดท้ายถึงกรรไกรมันจะดูใหญ่ไปหน่อย แต่แม่เหล็กก็สามารถดูดกรรไกรขึ้นมาได้ สรุปผลการทดลองนะคะ แม่เหล็กเนี่ยสามารถออกแรงดึงดูดสิ่งต่างๆได้ไหมคะ ได้เนาะที่อยู่รอบตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปหนีบกระดาษ กรรไกร ลูกกุญแจ ตะปู อาจจะมีสิ่งอื่นอีกก็ได้นะคะ ให้นักเรียนลองเอาแม่เหล็กเนี่ยไปลองดูดดูซิว่า สิ่งใดบ้างนะที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ ดังนั้นจากที่เราทดลองมาแล้ว เราจะพบว่าวัตถุเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสองพวกก็ได้นะคะ โดยใช้แม่เหล็กเนี่ยที่ดูดเป็นเกณฑ์ก็คือ วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ กับวัตถุที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้
ก็จบไปนะคะสำหรับเรื่องแม่เหล็กคุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายนักเรียนทำนะคะ หนึ่งก็คือให้นักเรียนศึกษาใบความรู้เรื่องแม่เหล็กนะคะ สอง นักเรียนทำใบกิจกรรมที่หนึ่งและสอง สำหรับรายละเอียดของงานนะคะ อันแรกก็คือศึกษาใบความรู้ที่หนึ่งเรื่องแม่เหล็กนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม ก็นำความรู้ไปทำใบกิจกรรมที่หนึ่งเรื่องรู้จากแม่เหล็กนะคะ โดยวาดภาพประกอบว่า หนึ่ง แม่เหล็กรูปร่างรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนี่นะคะ มีตัวอย่างให้นักเรียนก็วาดภาพระบายสีลงไปนะคะ ส่วนรายละเอียดของใบกิจกรรมที่สองเรื่องสมบัติของแม่เหล็กนะคะ จากที่ในคลิปก็มีการทดลองเรื่องแม่เหล็กไปแล้ว ทีนี้ก็จะมีรายชื่อวัสดุวัสดุวัตถุให้นักเรียนนะคะ แล้วให้นักเรียนบอกว่าสิ่งเหล่านี้แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดหรือไม่ดึงดูด อย่างเช่นตะปู ให้นักเรียนกาถูกช่องไหนคะ ดึงดูดนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ